ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองแวงโพนเขวา กลุ่ม ซี อี โอ เมืองหลวงพ่อโต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิทูลพิเชษโสพล ครูผู้รับผิดชอบ นางสาวปัจจรีนุนทวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวดวงฤทัยกนารักษ์ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ข้อมูลด้านผู้เรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สิบสี่ คน ประกอบด้วยนักเรียนชายจำนวน แปด คน นักเรียนหญิงจำนวน หก คน ข้อมูลพื้นฐานของห้องเรียน มีป้ายชื่อแสดงชั้นเรียน มีป้ายชื่อครูประจำชั้น มีป้ายสถิติแสดงการมาเรียนของนักเรียน มีป้ายแสดงข้อมูลเพื่อนร่วมชั้นเรียน ทำเนียบคณะกรรมการชั้นเรียน มีข้อมูลแสดงน้ำหนักส่วนสูงของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบัน แหล่งสืบค้นข้อมูลหรือแหล่งเรียนรู้ มีมุมส่งเสริมการอ่าน มีสื่อบันทึกการสืบค้นโดยใช้ระบบ ไอ ซี ที มีสื่อการเรียนรู้ที่จัดหาไว้เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน มีมุมเกมการศึกษาและสาระการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อการศึกษาค้นคว้า มีสมุดบันทึกการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายใน การตกแต่งห้องเรียนมีความเหมาะสม มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีป้ายคำขวัญของห้องเรียนที่ผู้เรียนร่วมกันคิด มีป้ายข้อตกลงชั้นเรียนที่แสดงความคิดเห็นร่วมกัน มีมุมสำหรับส่งเสริมสุขลักษณะนิสัย ที่แขวนแก้ว แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า มีมุมจัดวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย บรรยากาศเหมาะสม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การจัดโต๊ะครู นักเรียน เป็นระบบระเบียบ เหมาะสม มีการเว้นระยะห่าง มีแสงสว่างที่เพียงพอ ไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอก ไม่มีกลิ่นรบกวน มีที่เก็บเครื่องมือทำความสะอาดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม มีป้ายนิเทศจัดที่เป็นปัจจุบัน เช่น ป้ายนิเทศตามมุมศาลาการเรียนรู้ต่างๆ ป้ายนิเทศแสดงผลงานนักเรียน ป้ายนิเทศแสดงความรู้สถานการณ์ปัจจุบัน มีป้ายบุคคลสำคัญ วัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องเรียน มีนาฬิกาประจำห้องเรียนที่ใช้ได้เป็นปัจจุบัน มีตารางสอนประจำห้องเรียน มีตู้เก็บอุปกรณ์อย่างเหมาะสมและเป็นระเบียบเรียบร้อย มีปฏิทินปีปัจจุบัน มีเครื่องเล่น วี ซี ดี ดี วี ดี คอมพิวเตอร์ ทีวี ที่จำเป็นและเหมาะสมกับนักเรียน การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในห้องเรียน มีตารางรับผิดชอบเขตบริเวณทำความสะอาด ทั้งภายนอกและภายในชั้นเรียน มีสมุดบันทึกความดี มีสมุดบันทึกการออมทรัพย์ ออมเงินประจำวัน มีการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาประยุกต์ใช้อีก เพื่อจัดให้รู้จักความคุ้มค่า มีการใช้สื่ออุปกรณ์ในห้องเรียนอย่างประหยัด อาทิเช่น การนำวัสดุเหลือใช้มาผลิตสื่อเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การนำเสนอผลงานดีเด่นของห้องเรียน มีการจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานดีเด่นของนักเรียน ทั้งในระดับห้องเรียน ระดับโรงเรียน ระดับกลุ่ม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การนำเสนอผลงานของครู ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่ม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ มีการนำเสนอผลงานทั้งครูและนักเรียนอย่างต่อเนื่อง
ก็
ตบมือให้น้องๆ ทีนี้ใครคนที่สอง ยกค่ะ
ยาว
สระอาเป็นสระเสียง
ยาว
อ่า